สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้จ๋าจะพาคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ ไปอัปเดตพลังงานความคิดความรู้สึกของคนที่คุณกำลังคิดถึงกันอยู่นะคะ เรามาอัปเดตกันว่าในวันนี้ตอนนี้คนที่คุณกำลังคิดถึง เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ คลิปนี้เป็นพลังงานดวงรวมนะคะ ไม่สามารถที่จะตรงได้กับทุกคน อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลย รับกลับไปแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆนะคะ แต่ก่อนอื่นเรามาดูพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ รวมถึงสถานการณ์ที่คนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้เพื่อพบเจอกันก่อนนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าในตอนนี้พลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้เป็นพลังงานแบบไหน แล้วมันใช่พลังงานของตัวคุณไหม ขอพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ 7ไม้เท้า ช่วงเวลาที่ผ่านมาคุณต่อสู้กับปัญหาต่างๆที่มันถาโถมเข้ามาหาตัวคุณ ปัญหาบางสิ่งบางอย่างคุณไม่ได้เป็นคนสร้าง ปัญหาบางอย่างคุณไม่ได้เป็นคนก่อ แต่พอเหตุการณ์ต่างๆมันเกิดขึ้น ปัญหาต่างๆเกิดขึ้น คุณกลับเป็นคนที่ต้องรับภาระ คุณกลับเป็นคนที่ต้องแก้ไข คุณกลับเป็นคนที่ต้องแบก และตัวคุณเองไม่มีใครคอย support หรือช่วยเหลืออยู่ข้างหลังเลย คุณรู้สึกว่าตัวเองโดดเดี่ยว ตัวเองไม่มีที่พึ่ง ตัวเองไม่มีใครเลยที่จะคอยช่วยเหลือหรือฮีลใจคุณในวันที่คุณอ่อนล้าหรือเจอปัญหาหนักๆในชีวิต และ The Hangman ที่ขึ้นมานะคะ คุณพยายามจัดการตัวเองให้อยู่กับสิ่งต่างๆเหล่านั้นให้ได้ พยายามที่จะทำให้ตัวเองไม่ทุกข์ใจมากเกินไป แต่เหตุการณ์บางอย่างมันทำให้คุณยังต้องจำทนและจำยอมที่จะต้องอยู่ตรงนั้น ยังไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงหรือหนีออกจากปัญหาต่างๆได้ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ไหวแล้วก็ตาม ถึงแม้คุณรู้สึกว่าคุณอยากถอดใจ คุณอยากปล่อยวาง แต่สถานการณ์ต่างๆนานามันไม่สามารถทำให้คุณหลุดออกจากตรงนั้นได้ คุณเลยยังต้องฝืนทนอยู่ตรงจุดๆนั้น แต่เมื่อเร็วๆนี้ คุณรู้สึกว่าไม่ได้แล้ว คุณทำเพื่อคนอื่นมามากเกินไปแล้ว ตอนนี้คุณขอเป็นเด็กดื้อ ขอเป็นคนที่ทำอะไรเอาแต่ใจตัวเองบ้าง ขอเป็นคนที่ทำอะไรในสิ่งที่ทำเพื่อตัวเอง แต่สิ่งที่คุณทำเพื่อตัวเองมันเกิดมาจากการกลั่นกรองและคิดมาอย่างดีแล้ว ไม่ใช่เป็นเด็กดื้อที่เอาแต่ใจตัวเอง ทำอะไรตามใจตัวเอง โดยไม่สนใจถึงผลกระทบอะไรของใครเลย แต่คุณเป็นเด็กดื้อที่มีวุฒิภาวะ เพียงแต่คุณกล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น กล้าที่จะปฏิเสธ กล้าที่จะยอมรับ กล้าที่จะตอบรับ อะไรที่เกี่ยวกับคุณ อะไรที่คุณเป็นคนก่อ คุณพร้อมจะรับและแก้ไข แต่อะไรที่มันไม่ใช่ปัญหาของคุณ หรือไม่ใช่สิ่งที่คุณสร้าง คุณจะไม่ยอมแบกรับหรือยิ้มรับกับมันอีก คุณพร้อมที่จะปฏิเสธความช่วยเหลือจาก ใครก็ตามที่มาขอคุณ 10 ดาบ เพราะคุณถูกคนใกล้ตัว คนที่คุณไว้ใจทรยศหักหลัง หลายคนคุณอาจจะถูกสวมเขา ถูกหักหลัง ถูกแทงข้างหลัง หรือถูกโกง รวมถึงถูกขโมยผลงานไป จากคนที่คุณใกล้ชิดและคุณไว้ใจ บางคนคนรักของคุณแอบนอกกายนอกใจคุณไปกับคนที่คุณรู้จัก ซึ่งมันทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจมาก หรือบางคนคุณอาจจะเจอสถานการณ์ที่ถูกขโมยผลงาน แล้วเอาไปแอบอ้างว่าเป็นผลงานของเขา และคุณไม่สามารถที่จะแก้ตัวหรือเอาผลงานนั้นคืนกลับมาให้ตัวเองได้ คุณเสียใจเสียความรู้สึกจากการถูกทรยศหักหลังเหล่านี้มานานพอสมควร คุณเลยรู้สึกว่าคุณต้องทำอะไรเพื่อตัวเองบ้าง The Hierophant และตัวคุณเอง คุณอาจจะได้กำลังกายกำลังใจมาจากใครบางคน ไม่ว่าจะเป็นคนรอบข้าง พ่อแม่ครอบครัวหรือเพื่อนฝูงที่หวังดีกับคุณ เขามาคอยฮีลใจคุณ มาคอยให้กำลังใจคุณ และพยายามพาคุณออกจากจุดที่มันแย่ที่สุด จุดที่คุณคิดว่ามันไม่มีทางออก จุดที่มันมีแต่ปัญหา จุดที่คุณมีแต่ความเจ็บปวดเสียใจ คุณได้รับกำลังใจ ได้รับคำแนะนำจากคนเหล่านี้ จนในตอนนี้คุณสามารถที่จะหลุดพ้นจากวงโคจรนั้นได้แล้ว คุณเป็นไทยจากสิ่งที่คุณคิดว่าคุณไม่สามารถเดินออกมาได้ คุณกล้าที่จะเดินออกมา คุณกล้าที่จะหักและเผชิญหน้ากับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น ด้วยความมั่นใจ มั่นใจในความเป็นตัวเอง มั่นใจในความสามารถที่ตัวเองมี ราชาถือดาบ และในตอนนี้คุณพร้อมที่จะฟาดฟันกับทุกคน คุณมั่นใจว่าคุณมีดีเหนือใครๆ คุณมั่นใจว่าคุณฉลาด คุณเก่ง คุณสามารถจัดการตัวเองได้ดีมาก และในตอนนี้คุณเป็นคนที่พร้อมจะตัดอะไรก็ตามที่มันเป็นลบกับชีวิต คุณพร้อมที่จะตัดสิ่งที่มัน toxic แล้วเริ่มต้นบทใหม่ เริ่มต้นชีวิตใหม่ให้กับตัวเองจากประสบการณ์ที่คุณผ่านพบมา ไม่ว่าจะเป็นความเสียใจหรือคำแนะนำจากคนที่หวังดีกับคุณ คุณเอาสิ่งเหล่านี้มาเป็นตัวผลักดันทำให้คุณกล้าตัดสินใจและกล้าที่จะเดินหน้าต่อ ไม่ว่าจะในสถานการณ์ใดๆก็ตาม ตอนนี้คุณเป็นคนใหม่ที่มีความเด็ดขาดและชัดเจนกับตัวเอง และคำพูดของคุณราชินีถือไม้เท้า ในตอนนี้คำพูดของคุณค่อนข้างมีผลและมีอิทธิพลต่อหลายๆคนในชีวิตของคุณมาก เพราะคุณกลายเป็นคนที่เขาไม่รู้จัก เขาไม่แน่ใจไม่มั่นใจเลยว่าคุณในตอนนี้เป็นคนแบบไหนกันแน่ คุณคนที่ใจดี คุณคนที่อะไรก็ได้ ยอมได้ทุกอย่าง ยอมได้ทุกคน ไม่มีอยู่แล้ว แต่คุณเป็นคนที่กล้าพูดและชัดเจนและเด็ดขาด แต่คุณก็ไม่ได้ไปต่อว่าใครหรือทำร้ายจิตใจใคร คุณแค่ชัดเจนกับสิ่งที่คุณคิด กล้าพูดในสิ่งที่คุณนึก กล้าทำในสิ่งที่คุณคิดว่ามันถูกต้อง คุณเป็นคนใหม่ที่ดีขึ้นและคำพูดของคุณมีผลมีอิทธิพลต่อคนรอบข้างค่อนข้างมากมายเลยนะคะ นี่คือพลังงานความคิดความรู้สึกของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ ต่อไปเราไปดูพลังงานความคิดความรู้สึกของเขาคนนั้นกันนะคะว่าในตอนนี้เวลานี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ ขอพลังงานความคิดความรู้สึกของเขาด้วยนะคะพี่ไพ่ 9ไม้เท้า พลังงานของเขาในตอนนี้นะคะ ค่อนข้างต่อสู้กับความคิดและความรู้สึกของตัวเองมาก เขากำลังเจอกับปัญหาต่างๆที่มันถาโถมเข้ามาในชีวิต จนแทบจะตั้งรับเอาไว้ไม่ไหวแล้ว ที่ผ่านมาคุณอาจจะเป็นคนคอยช่วย support เป็นคนคอยช่วยแก้ปัญหาต่างๆให้กับเขา เป็นคนจัดการปัญหาที่เขาก่อขึ้น แต่ในตอนนี้วันที่ไม่มีคุณ ความเก่งความสามารถที่เขาเคยคิดว่าตัวเขามี ความเก่งความสามารถที่คนรอบข้างมองเห็นว่าเขามี จริงๆแล้วมันเป็นแค่ภาพลวงตาที่เขาสร้างขึ้นมา หรือแม้กระทั่งสร้างขึ้นมาหลอกตัวเอง เพราะสิ่งที่เขาสามารถแก้ไขปัญหาได้หรือความเก่งที่เขาคิดว่าตัวเขาเองมี มันมาจากพลังงานของคุณ คนที่คอยอยู่เบื้องหลังและคอยผลักดันเขาให้ไปสู่จุดที่ดีขึ้น เข้าไปสู่จุดที่เขาสมควรจะได้รับ จริงๆเขาเป็นคนเก่ง แต่ถ้าเพียงเขาวางอัตตาตัวตน วางความทะนงตัว วางความหยิ่งทะนงของตัวเองลงไป เขาจะเป็นคนที่ดีมากกว่านี้ เขาจะเป็นคนที่ฉลาดและเก่งมากกว่านี้ แต่ในวันที่เขายังอยู่กับคุณ เขากลับหลงไหลในสิ่งที่มันเป็นภาพลวงตา หัวโขน หรืออะไรก็ตามที่คนอื่นชื่นชมยินดี ซึ่งสิ่งเหล่านั้นมันจะไม่มีทางเกิดขึ้นถ้าหากเขาไม่ได้มาอยู่ใกล้คุณ หรือไม่มีคุณคอยอยู่เคียงข้างเขา แล้วในวันนี้เขาตระหนักรู้แล้วนะคะว่าสิ่งที่เขาเคยคิดว่าเขามีความเก่งที่เขาเคยคิดว่าเขาเป็น จริงๆแล้วทุกอย่างมันเกิดจากคุณ เพราะปัญหาที่เขาเจอในตอนนี้มันเคยเป็นปัญหาที่เขามองว่าเป็นปัญหาเล็กๆ เป็นปัญหาง่ายๆที่เขาเคยแก้ได้ แต่ในวันนี้พอไม่มีคุณเขากลับไม่สามารถจัดการปัญหาเหล่านั้นได้เลย คนคนนี้กำลังเจอกับปัญหาและตื่นรู้ว่าตัวเขาเองไม่เป็นคนที่ไม่มีอะไรเลยในชีวิตถ้าหากไม่มีคุณคอยอยู่เคียงข้างหรือคอยผลักดัน 5ไม้เท้า และโดยเฉพาะในตอนนี้เขามีปัญหาหนักไม่ว่าจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องงาน ปัญหาเกี่ยวกับเพื่อนร่วมงาน หรือปัญหาเกี่ยวกับคนรอบตัว เพราะการที่เขาไม่สามารถจัดการตัวเองได้ ไม่สามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้ มันทำให้คนอื่นเริ่มมองเห็นตัวตนที่แท้จริงของเขา เริ่มมองเห็นว่าเขาไม่ได้เป็นคนแบบที่คนอื่นคิด เลยมีการแอบนินทา แอบพูดถึงเขาลับหลัง และเขาไปรับรู้มาซึ่งทำให้เขาเสียความรู้สึก และสูญเสียความเป็นตัวเองค่อนข้างมาก ในตอนนี้คนรอบข้างเขามองเขาไม่เหมือนเดิม เขาไม่ได้ดูดีเหมือนตอนที่อยู่กับคุณหรือมีคุณอยู่ข้างๆ 8 ไม้เท้าความสับสนของคำพูดและการติดต่อสื่อสาร เขาอยากติดต่อมาหาคุณมากเลยนะคะในตอนนี้ แต่เขาไม่รู้ว่าเขาจะต้องเปิดหัวยังไงหรือมีประเด็นอะไรในการพูดคุยกับคุณ และสำหรับบางคนที่เขาติดต่อคุณมาแล้วคำพูดของเขาอาจจะดูวกวน อาจจะดูสับสนจนคุณรู้สึกงงว่าเขาต้องการอะไรกันแน่จากคำพูดที่เขาพูดกับคุณ คุณยังยินดีที่จะพูดคุยกับเขานะคะ ถ้าหากเขารู้จักจับต้นชนปลายในคำพูด หรือรู้ว่าตัวเองพูดอะไรออกมาและต้องการอะไร แต่ในตอนนี้เขาสับสน ส่วนใครที่ยังไม่ได้ติดต่อคุณมา ในตอนนี้เขากำลังพยายามจับประเด็น หาโอกาสหาจังหวะที่จะสื่อสารมาถึงคุณ เพราะเขาไม่รู้ว่าตอนนี้คุณแบบมีอารมณ์แบบไหนกับเขา หรือพร้อมจะพูดคุยกับเขาไหม ดังนั้นความกล้าๆกลัวๆของเขามันเลยทำให้การติดต่อสื่อสารมาหาคุณ มันค่อนข้างช้าในบางคู่บางกรณีนะคะ แต่จ๋ามองว่าอีกไม่นานภายใน 8 วันหรือไม่เกิน 8 สัปดาห์นี้ คุณจะได้รับการติดต่อจากคนคนนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ The Chariot เขาอยู่ในช่วงของการตัดสินใจ บางคนอาจจะตัดสินใจโยกย้ายที่อยู่ บางคนอาจจะตัดสินใจเปลี่ยนงาน หรือเปลี่ยนสถานศึกษา บางคนอาจจะตัดสินใจที่จะทำยังไงดี ที่จะกลับมาหาคุณ เขากำลังเลือกว่าเขาจะต้องใช้วิธีไหนในการมาหาคุณ คนคนนี้กำลังอยู่ในช่วงของการตัดสินใจและกำลังจะเจอการเปลี่ยนแปลงในชีวิต ซึ่งมันจะมาจากการตัดสินใจของตัวเขาเอง แต่ปัจจัยที่สำคัญคือมีคุณเป็นตัวแปรอยู่ในนั้น บางเรื่องมันอาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวของเขา แต่เพราะว่าเขาไปสร้างปัญหาเอาไว้ มันเลยทำให้เขาต้องเจอการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะการเปลี่ยนงานหรือการโยกย้ายที่อยู่ก็ตาม และคนคนนี้ค่อนข้างชัดเจนว่าตอนนี้คุณกับเขาอาจจะไม่ค่อยได้เจอกัน อาจจะห่างกันไปแล้ว หรืออาจจะเป็นคนทางไกล บางคนอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาหรือต่างจังหวัดต่างอำเภอ แต่ในตอนนี้เขากำลังวางแผนที่จะติดต่อคุณมาหรือเดินทางมาหาคุณ ดังนั้นเหมือนที่จ๋าบอกว่าไม่ช้านะคะ ภายใน 8 วันหรือ 8 สัปดาห์หรือ มีเดือนกรกฎาขึ้นมา คนคนนี้จะติดต่อคุณมาอย่างแน่นอน แต่จ๋าว่าไม่ถึงกรกฎาหรอกค่ะ ประมาณ 7-8 วัน แต่ไม่เกิน 8 สัปดาห์ คนคนนี้จะติดต่อคุณมา และการติดต่อกลับมาในครั้งนี้ของเขา เขาจะกลับมามอบความรักให้กับคุณ แต่คุณต้องรับรู้ไว้อย่างหนึ่งนะคะว่าความรักที่เขามีให้กับคุณมันอาจจะยังไม่เท่าความรักที่คุณเคยมีให้กับเขา แต่ว่ามันเป็นความรักที่พร้อมจะเดินหน้าต่อไป มันเป็นความรักที่เขาตั้งใจจริงที่จะมอบให้กับคุณ คนคนนี้อาจจะยังไม่ได้รักคุณเต็มร้อยเหมือนที่คุณรักเขา แต่เขาตั้งใจที่จะรักคุณให้ดีขึ้นและมากขึ้นเรื่อยๆ การกลับมาในครั้งนี้เขาตั้งใจจะมาทำสิ่งดีๆให้กับคุณหยิบยื่นสิ่งดีๆหยิบยื่นความรักให้กับคุณอีกครั้ง 7 ดาบ เขาอาจจะกลับมาโดยที่ยังไม่บอกความรู้สึกที่แท้จริงให้กับคุณนะคะ คนคนนี้เป็นคนค่อนข้างปากหนัก แล้วก็เป็นคนที่มีอีโก้สูง ไม่กล้ายอมรับปัญหาที่ตัวเองเจอ ในการกลับมาหาคุณ เขาอาจจะชวนคุณคุยเรื่องสัพเพเหระ เรื่องที่ไม่มีแก่นสาร หรือแม้กระทั่งเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ เพราะเขาจะพยายามตีเนียนตีมึนเข้ามาในชีวิตของคุณ และเขาก็จะไม่บอกถึงปัญหาที่เขาพบเจอให้กับคุณฟัง เขากลัวเสียหน้า เขากลัวคุณมองว่าเขาไปไม่รอด แต่คนคนนี้จะพยายามใช้จุดอ่อนของคุณ เขาจะจำได้ทุกอย่างที่เป็นคุณ เขารู้ว่าต้องชวนคุณพูดคุยในเรื่องไหนประเด็นไหน ถึงจะทำให้การสนทนามันไปต่อได้ คนคนนี้จะพยายามตีมึนและชวนคุณพูดคุยในเรื่องสัพเพเหระเพื่อเข้าประเด็นสู่การพยายามกลับมาในความสัมพันธ์แบบอัตโนมัติ 5 ดาบ แต่จ๋ามองว่าคุณไม่ค่อยมีความเชื่อใจและเชื่อมั่นในตัวเขานะคะ คนที่ได้รับการติดต่อสื่อสารจากเขามาแล้ว บางคนบางคู่คุณอาจจะตัดจบเขาไปแล้วก็ได้ เพราะคุณรู้สึกว่าคำพูดของเขามันสับสนวกวน และทำให้คุณสับสนในการกระทำ จนคุณไม่อยากอยู่ในสถานการณ์นี้อีกแล้ว คุณไม่พร้อมที่จะเจอกับปัญหาหรือไม่พร้อมอยู่กับอะไรที่มันไม่ชัดเจน ดังนั้นคุณเลยเลือกที่จะตัดเขาออกไปจากชีวิตและบอกเขาอย่างชัดเจนว่าถ้าหากเขาไม่สามารถให้ความชัดเจนหรือไม่สามารถทำอะไรให้มันชัดเจนมากกว่านี้ได้ ก็ยังไม่ต้องกลับมา คุณไม่พร้อมที่จะปวดหัว ไม่พร้อมที่จะสับสนกับเขาอีก ส่วนคนที่ยังไม่ได้รับการติดต่อจากเขา จ๋าก็มองว่าหลังจากที่คุณได้พูดคุยกับเขา คุณยังจะสัมผัสได้ถึงความมีลับลมคมในของเขา ความไม่ชัดเจนของเขา จนอาจจะทำให้คุณตัดความสัมพันธ์นี้ออกไปอีกครั้ง และยังไม่เปิดใจให้กับเขาในทันทีที่เขาติดต่อคุณมา The Emperor เพราะ The Emperor ก็ยังขึ้นนะคะ เขาก็ยังเป็นคนที่มีอีโก้ มีอัตตาตัวตนอยู่ ดังนั้นมันยากที่เขาจะเข้ามาบอกขอโทษคุณ หรือเข้ามาหาคุณแล้วบอกว่าเขาอยู่ไม่ได้ถ้าหากขาดคุณ หรือจะมาเล่าให้คุณฟังว่าช่วงเวลาที่ห่างกันไปเขาเจอปัญหาอะไรบ้าง คนคนนี้จะไม่พูด ทั้งๆที่เขาอยากเล่า อยากระบายให้คุณฟัง อยากได้คำปลอบใจ อยากได้คำแนะนำจากคุณ แต่ความมีอีโก้ของเขามันจะทำให้เขาไม่พูดเรื่องนี้จนคุณรู้สึกว่าเขามีอะไรในใจ เขาไม่บริสุทธิ์ใจ เขาไม่ชัดเจน มันเลยเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้คุณเลือกที่จะปฏิเสธเขาในการกลับมาในครั้งนี้ 10 เหรียญ แต่ความรู้สึกที่เขาอยากกลับมาในชีวิตของคุณมันค่อนข้างชัดเจนและมั่นคง ดังนั้นไม่ว่าคุณจะปฏิเสธเขาไปอีกกี่ครั้ง คนคนนี้จะพยายามวนเวียนกลับมาในชีวิตของคุณเสมอ เพราะเขารู้สึกแล้วว่าถ้าเขาอยากมีความมั่นคงในชีวิต อยากมีความรักที่ดี อยากมีครอบครัวที่อบอุ่น อยากมีหน้าที่การงานที่ดีและมีชีวิตที่สงบสุข เขาจะต้องมีคุณอยู่ในชีวิตเท่านั้น การมีคุณอยู่ดีกว่าการไม่มีเสมอ ดังนั้นคนคนนี้จะพยายามหาทางวนเวียนกลับมาในชีวิตของคุณ ไม่ว่าคุณจะพยายามตัดจบเขาไปอีกกี่ครั้งก็ตาม สามไม้เท้าค่อนข้างชัดเจนนะคะว่าคนคนนี้เป็นคนที่อยู่ห่างไกลจากคุณ บางคนคุณกับเขาอาจจะติดต่อสื่อสารหรือพบเจอกันทางโลกโซเชียลโลกออนไลน์หรือทางแอปพลิเคชันต่างๆ และดังนั้นเขาจะพยายามติดต่อมาในช่องทางที่เขายังสามารถทำได้ ช่องทางที่คุณกับเขาเคยใช้ติดต่อสื่อสารกัน คนคนนี้จะไม่ยอมละทิ้งความหวังจะไม่ยอมละทิ้งอุดมการณ์ เขาจะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้กลับมาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้ง ดังนั้นภายใน 7-8 วันหรือไม่เกิน 8 สัปดาห์ ขอให้คุณเตรียมตั้งรับกับการติดต่อมาของคนคนนี้ หรือการพยายามกลับมาของคนคนนี้อีกครั้งนะคะ เขาจะกลับมาอย่างแน่นอน เพราะเขาอยู่ไม่ได้โดยถ้าไม่มีคุณ เขาอยากได้รับความมั่นคง อยากได้รับความรักที่ดี และอยากได้ชีวิตที่สงบสุข เขาถึงต้องการมีคุณอยู่ในชีวิต เดี๋ยวจ๋าเปิดเพิ่มให้อีก 5 ใบนะคะ เรามาดูว่าถ้าเกิดคุณให้โอกาสเขากลับมา เขาจะดีขึ้นไหม ราชินีถือไม้เท้า ถ้าหากคุณคิดจะเปิดโอกาสให้เขากลับมา คุณจะต้องพูดในสิ่งที่คุณต้องการ คุณอยากได้อะไรจากตัวเขา คุณคาดหวังอะไรจากตัวเขา หรืออยากให้เขาปรับเปลี่ยนอะไร คุณต้องพูดในทันทีในวันที่เขาอยากกลับมา คุณไม่ต้องไปเสียเวลาให้เขาอ้อมโลกนะคะ ถ้าในทันทีที่เขาทักคุณมาแล้วทำให้คุณเริ่มสับสน คุณพูดในสิ่งที่คุณต้องการออกไปเลย ว่าคุณต้องการอะไรจากตัวเขาและเขาทำได้ไหม ถ้าทำได้ก็อยู่ต่อ ถ้าทำไม่ได้ก็เดินออกไปจากชีวิตคุณ คุณต้องชัดเจนตั้งแต่วันแรกที่เขาติดต่อมา Temperance แต่จ๋ามองว่าคนคนนี้จะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ คนที่มีอีโก้สูงคนนี้เขาจะปรับเปลี่ยนตัวเองเพื่อมีคุณในชีวิต เพื่อรักษาคุณเอาไว้ เพื่อมองคุณเป็นครอบครัว เขาจะปรับเปลี่ยนตัวเองให้ดีขึ้น เป็นคนที่ดีขึ้น และทำทุกอย่างเพื่อมีคุณในชีวิตอีกครั้ง คนคนนี้พร้อมที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองตามที่คุณต้องการ หนึ่งถ้วย และจ๋ามองว่าคุณกับเขาจะได้เริ่มต้นความรักที่ดีอีกครั้ง เพราะสิ่งที่คุณพูด สิ่งที่คุณต้องการ คนคนนี้จะพยายามทำทุกอย่างให้กับคุณ เขาจะปรับเปลี่ยนตัวเอง แก้ไขสถานการณ์ แก้ไขพฤติกรรมของตัวเอง แล้วกลับมาเติมเต็มมอบความรักที่ดีให้กับคุณ เริ่มต้นความรักครั้งใหม่กับคุณอีกครั้ง และไพ่ Judgment ที่ขึ้นมาบอกได้เลยว่าต่อให้คุณตัดจบเขาไปอีกกี่ครั้ง หรือห่างหายกันไปอีกกี่รอบ เขาก็จะวนเวียนกลับมาเสมอ เพราะคุณกับเขามีความเป็นคู่กัน ไม่ว่าจะเป็นคู่เวรคู่กรรม คู่ twin flame หรือ soulmate ก็ตาม คุณกับเขายังไม่สามารถตัดจบเลิกลากันได้ เพราะบาปบุญ บาปกรรม บุญสัมพันธ์ยังมีอยู่ คุณกับเขายังจะต้องกลับมาชดใช้ และจะต้องกลับมาผูกพันกันอีกครั้ง 8 ถ้วย การตัดจบเลิกลาครั้งนี้มันเป็นการตัดจบเลิกลาเพื่อทำให้เขาตื่นรู้ เพื่อทำให้เขาเป็นคนใหม่ และทำให้คุณเป็นคนใหม่เช่นเดียวกัน คุณได้รับตัวตนของตัวคุณเองกลับมา ส่วนเขาก็ได้มองเห็นความจริงว่าตัวเขาไม่ได้มีอะไรดีเลย ถ้าหากไม่มีคุณในชีวิต ดังนั้นถ้าคุณให้โอกาสเขากลับมา ขอให้คุณชัดเจนกับสิ่งที่คุณต้องการ แล้วคุณจะได้รับความรักที่ดี ได้รับสิ่งที่สมควรจะได้รับ เขาคนนี้พร้อมจะเปลี่ยนแปลงเพื่อคุณ นี่คือความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในวันนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูธาตุและราศีที่มีโอกาสตรงกับคลิปนี้ 80-100% นะคะ ชาวราศีกุม ชาวธาตุลมราศีเมถุน ตุล กุม ชาวธาตุไฟราศีเมษสิงห์ธนู คนที่เกิดวันที่ 17 27 คนที่เกิดวันที่ 7 คนที่เกิดวันที่ 5 15 25 ถ้าใครมีธาตุและราศีดังต่อไปนี้ คลิปนี้มีโอกาสเป็นของคุณ 80-100% นะคะ จะรบกวนคอมเมนต์รับคำทำนาย ถ้าหากคุณคิดว่านี่คือคำทำนายของคุณ และรบกวนกดกระดิ่งกดติดตามเป็นค่าครูให้จ๋าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ